สวัสดีค่ะ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกท่าน พุทธศาสนิกชนจากทุกสารทิศต่างมุ่งหน้าเดินทางไปยังถนนนิมมานเหมินจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเข้าร่วมในพิธีตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปค่ะ ซึ่งบรรยากาศของงานในวันนั้นนะคะ ในถนนนิมมานเหมินนั้นเต็มไปด้วยผู้มีบุญจำนวนมากค่ะ วันนี้ทีมข่าว NNews มีภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ นับตั้งแต่มีโครงการตักบาตรพระ ห้าแสน รูป เจ็ดสิบหก จังหวัดทุกวัดทั่วไทยเกิดขึ้นมานั้น พุทธบริษัทสี่ทั้งแผ่นดิน ได้ร่วมกันจัดตักบาตรขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีข้อแม้ ซึ่งในแต่ละจังหวัดได้จัดตักบาตรพระจำนวนนับพันรูปขึ้น และนับเป็นการปลุกกระแสการทำความดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างจริงจัง เมื่อจัดตักบาตรพระจำนวนพันรูปได้สำเร็จ หลายจังหวัดจึงดำเนินการจัดตักบาตรพระจำนวนหมื่นรูปขึ้นมาซึ่งมีภาพความสำเร็จให้ได้ปลื้มใจกันไปแล้วในหลายๆจังหวัด ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมา สมาคมพุทธศาสตร์ล้านนา สองห้าสามหนึ่ง ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญให้โลกได้ปลื้มกันอีกครั้ง กับพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ณ ถนนนิมมานเหมิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ เจ้าคณะภาคเจ็ด มาเป็นประธานสงฆ์ โดยมีนายชุมพรแสงมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่า
เป็นพุทธศาสนิกชน
เป็นพุทธศาสนิกชน
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ผู้ถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ
การตักบาตรพระและการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกของโลก รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ ฟื้นฟูศีลธรรมโลก สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา และที่สำคัญเป็นการรวมพลังชาวพุทธ เพื่อส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สอ ร้อยหกสิบหก วัด คุณครู นักเรียน ชาวไทยพุทธใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากเหตุการณ์ความไม่สงบ จากผู้ไม่ประสงค์ดีมากว่า ห้า ปีแล้ว ตลอดจนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ ที่อยู่รักษาความสงบเรียบร้อยให้กับผู้บริสุทธิ์ และรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน และอาหารที่ได้จากการตักบาตรบางส่วน จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศอีกด้วย ตามโครงการตักบาตรพระ ห้าแสน รูป เจ็ดสิบหก จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยการดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย นอกจากนี้ทางสมาคมพุทธศาสตร์ล้านนา และองค์กรชาวพุทธ ได้ตระหนักดีว่าการปลูกฝังศีลธรรมให้แก่เยาวชน และผู้คนในชุมชนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องได้รับความร่วมมือผสานสัมพันธ์จากทุกภาคส่วนจึงจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นคณะกรรมการจัดงานตักบาตรจึงขอเป็นพลังส่วนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนศีลธรรม และคุณธรรมให้แก่ผู้นำชุมชน และผู้นำเยาวชนในสังคมไทย ขยายสู่สังคมโลก จึงได้จัดงานตักบาตรพระขึ้นมา เพื่อยอยกพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์พระภิกษุสามเณร เพื่อการบำเพ็ญสมณธรรมได้อย่างสะดวกง่ายดายอีกทั้งยังเป็นการรวมใจของพุทธบริษัทสี่ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในการสืบสานประเพณีการตักบาตรให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติ สร้างแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินธรรม สร้างผู้นำเยาวชน และผู้นำชุมชนต้นแบบศีลธรรม ที่มีคุณธรรมพื้นฐาน และเป็นพุทธศาสนิกชนที่แท้จริง การตักบาตรครั้งนี้ยังเป็นการกระจายเศรษฐกิจมาสู่ในจังหวัดได้เป็นอย่างดียิ่ง สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียง ได้มาร่วมกันตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวนถึง หนึ่งหมื่น รูป และนับว่าประสบความสำเร็จอย่างงดงาม ทั้งนี้เพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายได้แก่ คณะสงฆ์จาก สิบหก จังหวัดในภาคเหนือ พระภิกษุสงฆ์จากประเทศพม่า ลาว และศรีลังกา จังหวัดเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม กรมทหารราบที่ เจ็ด กองบิน สี่สิบเอ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยพายัพ สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ โรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่ โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ ศูนย์สุขภาพจิตเขตสิบเชียงใหม่ ศูนย์อนามัยที่สิบเชียงใหม่ สำนักทางหลวงที่หนึ่งเชียงใหม่ แขวงทางการเชียงใหม่ที่หนึ่ง หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเชียงใหม่ ชมรมธนาคารจังหวัดเชียงใหม่ สมาคมพุทธศาสตร์ล้านนา สมาคมรวมใจไทยล้านนา สมาคมสันติพัฒน์ ศูนย์กัลยาณมิตรล้านนา องค์กรชาวพุทธภาคเหนือ แก้วภูธรภาคเหนือ สหพันธ์รวมใจไทยทั้งชาติ ชมรมพุทธศาสตร์ สถาบันอุดมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ วัดบ้านขุน ธุดงคสถานล้านนา เด็กดีวีสตาร์ โรงเรียนบ้านเชิงดอย วีพีซ องค์กรอาสาสมัครเพื่อสันติภาพโลก วัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย
การบิณฑบาตนี้เป็นพุทธประเพณี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือปฏิบัติมาตลอดพระชนมชีพ ในพุทธกิจห้าประการ อุปพันเหปิณฑปาตังจะ เช้าตื่นขึ้นมาก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่ทำบุญตักบาตรนี้ ก็ถือ หรือว่าดำเนิน พุทธประเพณีนี้ ให้สืบต่อไปชั่วกาลนาน
การที่วัดธรรมกายและมูลที่ธรรมกายทำได้อย่างนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ค่อย ไม่ค่อยง่ายนัก อยากจะพูดว่ามันทำได้ ดีทีเดียว ฉะนั้นผมขอโมทนาสาธุ ในโครงการนี้ที่ได้ตั้งใจว่าห้าแสนรูปนั้นมันใกล้กันมาแล้ว ก็ขอโมทนาสาธุกับมูลที่วัดธรรมกายและวัดธรรมกาย
รู้สึกซึ้งอกซึ้งใจที่ท่านเจ้าคุณและคณะมูลนิธิ ธรรมกายได้กระทำบำเพ็ญมาเป็นเวลานานก็ขอ ได้สืบสานงานมรดกของพระพุทธศาสนา ด้านการเผยแผ่ทั้งวัตถุทั้งบุคคลและธรรม ให้เจริญมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด
อย่างนี้เรียกว่าการส่งเสริมเป็นงานส่งเสริมพระพุทธศาสนา เมื่อ พุทธบริษัทได้บำเพ็ญอยู่อย่างนี้ หวังใจว่าพระพุทธศาสนาของเรา จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป
คิดว่า อยากจะให้มูลนิธิพระธรรมกายเนี่ยจัดอย่างต่อเนื่องเพื่อจรรโลงรักษาพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองไปทั่วโลก อยากจะให้ทำสิ่งนี้ต่อไป
วันนี้รู้สึกเป็นติยินดีเป็นอย่างยิ่งญาติโยมมากัน มากมายรู้สึกเป็นติแล้วก็ มีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ญาติโยมทำบุญข้าวสารอาหารแห้งบำรุงพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระสงฆ์อยู่ได้ด้วยพุทธบริษัททั้งสี่นะครับ
เป็นครั้งแรกนะที่ ที่เคยเห็นนะเนาะไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ดีใจมากๆนะเห็นพระเป็นเป็นเป็นพันเป็นหมื่นรูปนะไม่เคยไม่ไม่เคยเห็นอย่างนี้อันนี้เป็น ในชีวิตครั้งแรกเหมือนกันนะ
การให้เนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องสำคัญผู้คนถ้ามีจิตใจมีความให้มากกว่าการรับแล้วเนี่ยสังคมนั้นก็จะปราศจากผู้ที่เห็นแก่ตัวก็จะทำให้สังคมมีความร่มเย็นเป็นสุขมีความสามัคคีกันครับผม
ก็หวังว่าการตักบาตรในวันนี้ซึ่งทุกคนที่เป็นชาวเชียงใหม่มาร่วมกันก็คงจะทำให้ชาวพุทธทุกคนได้หันมาสนใจแล้วก็ปฏิบัติปฏิบัติธรรมปฏิบัติชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันโดยยึดถือคำสอนของพระศาสนาเป็นที่ตั้งต่อไปครับ
กับนมัสการพระสงฆ์ทางภาคใต้แล้วก็ เรียนพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้ทุกท่านนะ ทั่วทั่วประเทศนี้ บ่ลืมท่านบ่ลืมพวกท่านนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปอยู่ในสภาพ เหตุการณ์อันเดียวกันแต่ว่าหมู่เราก็คือกำลังใจนะฮะโดยการให้ทางปัจจัยทางสิ่งของและก็ขอให้กำลังใจทุกท่านมีกำลังใจที่เข้มแข็งและก็ขอให้อยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคีอย่าได้แตกแยกกันนะครับครับ
นับว่าวันนี้เป็นบุญใหญ่บุญหลวงที่เราได้มา ทำบุญตักบาตรด้วยกันมีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสกันเป็นอัธยาศัยไมตรีของคนล้านนาของเรา และนับว่าบุญกุศลนี้คงจะเผยแผ่ ไปให้กับชาวพี่น้องทั้งโลกได้รู้ได้หันว่าคนเชียงใหม่เฮานั้นเป็นนักบุญนักกินนักตานที่จะ จรรโลงของพุทธศาสนาคือสืบทอดตลอดยิ่งไปครับ
พุทธศาสนาจะ กว้างไกลไปได้ไกลไม่ใช่เฉพาะคนไทยเรานะคะคนต่างประเทศนี่เห็น รู้สึกว่าโอ้โหสนใจกันมากเลยเลยอรุณวันเชิญเข้ามานั่งด้วยแล้วก็เชิญให้เขามาใส่บาตรกับเราเขาปลื้มเขาบอกว่าเขาจะมาทำทุกทุกที่ที่มีใส่บาตรเราก็ปลื้มใจก็ฝากบุญทั้งหมดนี้ค่ะไปให้ ลูกพระธรรมทั่วโลกเลยนะคะ
ชาวพุทธทั้งประเทศได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนะครับและก็ทำบุญตักบาตรกันทั้งประเทศก็เพราะดำริของหลวงพ่อต้องขอกราบขอบพระคุณพระหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ
อยากจะฝากกำลังใจนะคะแรงบุญนะคะไปถึงพี่น้องชาวสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะชาวเหนือก็ยังไม่ทิ้งนะคะยังระลึกถึงอยู่เสมอค่ะขอให้มีกำลังใจนะคะแล้วก็อยู่ในบุญ เพื่อจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นไปให้ได้ค่ะเรายังเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็เชิญชวนชาวพุทธ ทุกๆท่านนะคะได้มาร่วมตักบาตรอย่างที่พวกเราได้เริ่มกันทำในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ให้อยู่ยืนยาวนะคะ คู่โลกนะคะไม่ใช่คู่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ถ้ามากๆอย่างนี้นะคะเห็นแล้วแบบจะไม่รู้ลืม จะปลื้มใจไม่รู้ลืมเลยนะคะ จังหวัดไหนที่ยังไม่ได้ตักขอเชิญนะคะ ตักบาตรเหมือนชาวเชียงใหม่นะคะ
ความรู้สึกในการตักบาตรเช้าวันนี้กับผมและพรรคพวกที่มาเนี่ยรู้สึกปลื้มปิติใจอย่างอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยครับ
อยากให้มีมีประจำแล้วมีเรื่อยๆค่ะ จะได้เป็นบุญให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะ และโดยเฉพาะชาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วยเจ้าค่ะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคณะกรรมการที่จัดงาน และก็บุคคลที่เหน็ดเหนื่อยในการนี้ก็ให้ได้บุญได้มากๆนะครับ
พิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปที่จังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคำยืนยันที่จะประกาศความมั่นคงของพระพุทธศาสนาให้ประจักษ์แก่สายตาของชาวโลกค่ะ ในส่วนของสมาคมพุทธศาสตร์ล้านนานั้น จัดพิธีตักบาตรพระเป็นประจำทุกปี ในครั้งนี้ก็เป็นปีที่หกแล้วนะคะ ทีมข่าว NNews ขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ และขอปิดท้ายด้วยการเชิญชวนชายไทยแท้ทั่วประเทศค่ะ ได้เข้าร่วมในโครงการบวชพระ หนึ่งแสน รูป ทุกหมู่บ้านทั่วไทยด้วยนะคะวันนี้พรชนกและทีมข่าว NNews ลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เหน็ดเหนื่อยกายแค่ไหนถ้าใจเฮายังมีแหงคืนมืดมนหมดแสงมีแหงใจยังก้าวนำใจคือผู้ชนะภาระยังต้องไปทำลุยฝ่าไฟข้ามน้ำจดจำบทเรียนชีวิตมีแห่งใจมีไฟต่อสู้คนเฮาอยู่ได้อย่างแน่นอนคนมีฝันย่อมมีวันถึงก่อนแม่เหนื่อยอ่อนยังเตียวก้าวไปไปบ่ถึงตีหวังก็ยังได้เกยลองมากี่ล้านคนเสาะหาได้มาแค่เพียงกี่คนคนบอกการบ่ยอมแพ้ใจแน่บ่มีวกวนถึงหนทางจะสับสนใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อใจคนสู้ไปบ่ท้อ